ทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ฝากสำหรับรถมอเตอร์ไซค์แบบมีสโลว์ทั้งคู่นะคะ ลักษณะของเกียร์ฝากนะคะ เวลาติดตั้งนะคะ จะอยู่ในองศาเป็นแบบนี้นะคะ เวลาเราติดตั้งนะคะ ประกบเข้าข้างเครื่องยนต์นะคะ ตัวยอยนะคะ ไปที่ด้านหลังนะคะ ต่อไปที่เพลากลาง แล้วก็ไปที่เพลาท้ายนะคะ จะมีเกียร์ต่ำเกียร์สูง แล้วก็ไว้สำหรับกดถอยหลังนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ เราตั้งอยู่อย่างนี้นะคะ ด้านแป้นนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นขนาดรูแกนสเตอร์ 20 มิลลิเมตรนะคะ ใช้กับเครื่องยนต์ 200 250 ซีซีนะคะ หรือว่าเครื่องยนต์รุ่นอื่นๆก็ได้ที่เป็น 20 มิลนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบรูแกนสเตอร์ 17 มิลลิเมตรนะคะ ใช้กับเครื่องยนต์ 100 125 150 ซีซีนะคะ ตัวนี้รูแกนสเตอร์ 17 มิลนะคะ ตัวนี้ 20 มิลนะคะ ลักษณะการทำงานเหมือนกันค่ะ แตกต่างกันที่ขนาดรูแกนสเตอร์แบบนี้นะคะ ทั้งคู่นะคะเติมน้ำมันไว้ให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าสามารถไปติดตั้งใช้งานได้เลยนะคะ เราไม่ต้องเติมน้ำมันเพิ่มนะคะ หลังจากใช้งานไปประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ เราค่อยเติมน้ำมันเพิ่มประมาณครึ่งลิตรนะคะสัก 200 ml ก็เต็มแล้วนะคะ เราก็ใช้อย่างนี้นะคะ ลักษณะการทำงานจะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ทั้ง 2 ตัวค่ะ ไซส์เดียวกันทั้งคู่ค่ะ แตกต่างกันที่รูแกนสเตอร์อย่างเดียวนะคะ ลักษณะเวลาลูกค้ากดสั่งนะคะ เราจะมีให้เลือกทั้งแบบเกียร์อย่างเดียวนะคะ แล้วก็เกียร์พร้อมยอยแบบนี้นะคะ ลูกค้ากดเลือกได้เลย ถ้าไปติดตั้งใหม่ก็เลือกเป็นเกียร์พร้อมยอยไปเลย แต่ว่าถ้าลูกค้ามีติดตั้งอยู่แล้วอยากเปลี่ยนเฉพาะตัวเกียร์ตัวยอยมีอยู่ก็คือเลือกได้นะคะ